ภาคเอกชนจัดกิจกรรมในการทำความสะอาดครั้งใหญ่โดยรอบพื้นที่การจราจรบริเวณแยกราชประสงค์นะครับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากชาวกรุงเทพมหานครที่ออกมาช่วยกันทำความสะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นการลอกสติกเกอร์ต่างๆที่ทางกลุ่มคนเสื้อแดงเอาไปติดไว้เต็มพื้นที่การชุมนุมไม่ว่าจะเป็นตามเสาไฟฟ้าตามผนังอาคารต่างๆนะครับรวมไปถึงการเก็บการเก็บขยะกองมหึมาที่กลุ่มผู้ชุมนุมทิ้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณแยกราชประสงค์ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณสวนลุมพินีเองก็ตามนะครับบางคนนั้นก็มีการเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดเตรียมไม้กวาดกันมาจากบ้านนะครับก็บอกว่าอยากที่จะให้กรุงเทพมหานครนั้นกลับมาสวยงามดั่งเดิมเร็วๆนะครับแล้วก็อยากเห็นความร่วมมือร่วมใจของคนกรุงเทพแล้วก็ชาวไทยเพื่อที่จะให้เมืองไทยนั้นกลับมาเป็นปกติสุขกันเหมือนเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับระหว่าง ที่ได้ร่วมกันทำความสะอาดในครั้งนี้ที่บริเวณหน้าห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังไปพบวัตถุระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับที่ซุกซ่อนอยู่บริเวณด้านหลังห้องสุขาเคลื่อนที่ของกรุงเทพมหานครที่นำมาตั้งเอาไว้บริเวณถนนพระรามที่หนึ่งด้วยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดได้นะครับแล้วก็ยังไปพบระเบิดปิงปองอีกกว่า ยี่สิบ ลูกนะครับรวมไปถึงประทัดยักษ์ที่กลุ่มคนเสื้อแดงเอาไปซุกซ่อนเอาไว้ในอีกหลายๆจุดโดยเฉพาะจุดที่พบมากก็คือที่ใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองนะครับก็ยังเป็นระเบิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับก็สร้างความตกใจให้กับประชาชนที่ไปช่วยกันทำความสะอาดในบริเวณดังกล่าวแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่สามารถที่จะเข้าไปเก็บกู้เอาไว้ได้ นอกจากกรุงเทพมหานครแล้วทางกลุ่มคนเสื้อหลากสีทางเครือข่าย อินเทอร์เน็ตทาง Facebook เองวันนี้ก็มีการรวมตัวกันนะครับในการทำกิจกรรมเพื่อที่จะทำความสะอาดในหลายๆจุดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สวนลุมพินีไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีลมนะครับแล้วก็ยังคงมีการนำเอาสิ่งของต่างๆไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้เสียสละกำลังกายนะครับในช่วงที่ผ่านมาในการที่จะดูแลบ้านเมืองให้กลับมาอยู่ในความสงบสุขกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นภาพของความร่วมมือร่วมใจของคนกรุงเทพมหานครรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับที่ร่วมมือช่วยกันในวันนี้ในการทำความสะอาดพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั้นนะครับทางผู้บริหารก็บอกว่าจะต้องมีการหารือกับบริษัทประกันกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในเบื้องต้นนั้นทางห้างเองก็ได้มีการทำประกันที่ครอบคลุมกับการก่อวินาศกรรมเอาไว้ด้วยนะครับแต่ว่าจะได้รับการชดเชยเท่าไหร่นั้นเป็นเรื่องของรายละเอียดที่จะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งส่วนการปรับปรุงต่างๆเนี่ยนะครับก็บอกว่าจากการลงไปตรวจสอบในเบื้องต้นยังเชื่อว่าโครงสร้างบางส่วนนะครับส่วนใหญ่ในฝั่งโตคิวในฝั่งที่เป็นอาคารสำนักงานนั้นไม่ได้รับความเสียหายที่เป็นโครงสร้างหลักนะครับยกเว้นโครงสร้างในส่วนของห้างเซ็นในส่วนของพลาซ่าที่รับความเสียหายมากเบื้องต้นก็ประเมินว่าคงจะต้องใช้ระยะเวลาในการซ่อมแซมปรับปรุง น่าจะสักประมาณหกเดือนนะครับที่เป็นการประเมินในเบื้องต้นก่อนที่จะกลับมาให้บริการโดยที่ก็มีแนวโน้มว่าทางห้างเซ็นทรัลเองเนี่ยนะครับก็จะชะลอการปิดบริการแล้วก็ปรับปรุงห้างเซ็นทรัลสาขาลาดพร้าวออกไปก่อนนะครับโดยที่จะหันมาบูรณะซ่อมแซม อาคารเซ็นทรัลเวิลด์ที่ได้รับความเสียหายไปเป็นอย่างมากด้วยนะครับอีกจุดที่มีความเสียหายมากก็คือที่นี่แหละครับที่บริเวณห้างบิ๊กซีที่ได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกันแล้วก็เลยออกมานะครับ ข้างๆแถวนั้นในย่านสยามสแควร์โรงภาพยนตร์สยามที่เสียหายรวมไปถึงร้านค้าที่ตั้งอยู่ภายในนั้นผู้ประกอบการนะครับใน บริเวณดังกล่าวก็มีการไป แจ้งความจำนงที่จะขอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้วนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความเสียหายเหมือนกันก็คือห้างเซ็นเตอร์วันนะครับมีผู้ประกอบการอยู่ที่เซ็นเตอร์วันประมาณกว่าสามร้อยร้านค้านะครับที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าไม่มีที่ที่จะขายของและก็สินค้าต่างๆที่อยู่ภายในห้างก็ยังไม่ได้มีการเก็บออกมาก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดวันนี้ทางห้างเองเขาก็มีการเปิดโต๊ะเพื่อที่จะ รับลงทะเบียนนะครับบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าที่เช่าพื้นที่ของเซ็นเตอร์วันอยู่ ที่แสดงความจำนงจะขอรับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลรวมไปถึงมีการระดมข้อเรียกร้องต่างๆว่าอยากจะให้ทางภาครัฐนั้นเขาให้การช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้างนะครับในวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไป ติด ติดตาม ความคิดเห็นแล้วก็ความเดือดร้อนนะครับของกลุ่มผู้ประกอบการที่เขาอยากจะให้บรรดาอยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือเนี่ยนะครับว่าอยากจะรับความช่วยเหลืออะไรกันบ้างลองไปฟังดูนะครับ
ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบคนที่เขามาเผาบ้านเราอ่ะเขาเจ็บอ่ะแต่เขาอ่ะได้ได้แค่เจ็บอ่ะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเขาได้เงินสองหมื่นสี่หมื่นเป็นเป็นสองแสนแต่เราซึ่งแบบได้รับผลกระทบไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่อ่ะได้รับเป็นเงินกู้ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเราจะมีเงินไปส่งไอ้ที่กู้นี้หรือเปล่าอ่ะบางคนร้านเขาไหม้ไปหมดเอกสารทุกอย่างมันอยู่ในนั้นหมดอ่ะสงสารคือนั่งมองร้านแล้วก็นั่งร้องไห้กอดกันร้องไห้ภาระเขาเยอะแยะไปหมดไม่มีใครมานั่งสนใจอ่ะ
วิงวอนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขออย่าทิ้งละกันนะช่วยช่วยลงมาดูชาวสยามหน่อยเพราะว่าก็ได้รับผลกระทบก็เยอะอยู่บางคนก็ถึงขั้นหมดตัวเลยก็มีนะคะโดนทั้งไฟไหม้โดนทั้งขโมยของทุกอย่างเราจะตั้งต้นใหม่ก็คงต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ